สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ ช่อง OverGames RPG นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวทำการเปลี่ยนจอนะดูลักษณะจอเนี่ยคือ จอมันเป็นดวงดวงเนาะเห็นไหมมันจะมีรอยๆดวงเหลืองอ่ะ ผมเข้าเกมแบบนี้ นะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่ชัด ผมออกเกมก่อน เนี่ยเห็นไหม มันจะออกเหลืองๆนะ จอไม่ชัดแล้วอะ เนี่ย จอมันเหมือนเขาเรียกจอดวงจอเสื่อมสภาพเนาะ ผมหาจอมาได้จากเครื่องนี้นะ เห็นเครื่องนี้ดู ยังไม่รู้นะแต่ว่าคือ ยังไม่ลองเปลี่ยนจะลองเปลี่ยนเลยนะครับ คือคลิปนี้จะไม่ตัดหรอก จะเปลี่ยนให้ดูเลยว่ามันอันนี้จะติดหรือเปล่าด้วย แต่มีหลายเครื่อง เห็นเครื่องนี้จอสภาพสวยเห็นไหมดูสวยเลย ยังดูสวย แต่เครื่องนี้คืออาการเปิดมาไม่ติด ผมจะเอามาใส่กับเครื่องนี้นะ งั้นเดี๋ยวเครื่องนี้ปิดเครื่องก่อน ก็จะพยายามทำเป็นคลิปที่ว่าไม่ต้องตัดต่อเลยแต่ว่า ได้เนื้อความอะไรเงี้ย ก็จะไม่พยายามจะไม่เว่นเว้อเยอะนะครับ ผมจะพยายามที่จะให้มันเขาเรียกอะไรนะ เน็ตที่สุดอะ ถูกใจอยู่บอดี้สีนี้ ข้างหลังฝาน้ำเงินนะครับ ผม ได้ตัดประมาณตรงนี้แหละใช่ใช่ ถ้าแกะตรงนี้มันจะหลุดง่าย เนี่ยนะ สภาพจอเขาไม่สวยแล้วเห็นปะ ต้องไปซ่อมเอาจอไปซ่อมนะครับ แต่นี้ผมมาเปลี่ยน แล้วจอค่อยซ่อมทีหลังนะลองเปลี่ยน จอดูก่อนนะครับ ก็แสงไฟอาจจะน้อยนะ เอาดิบๆแล้วกันนะครับ ดูดิบๆเงาๆดำๆทะมึนหน่อยโทนวันนี้ นะ แต่คือ it work เหมือนกัน นี่คือป้าย it work ก็คือมันเป็นงานนะ ของผมนั่นเองนะครับ ที่เปลี่ยน ให้จอดีๆใส่ เพราะ ผมเคยลอง จอพวกนี้มันมีเฉพาะของมัน polarizer นะ ผมลองสูตร ของ ฟิล์มโพลาไรซ์หลายเบอร์แล้ว ลองไปมันไม่สีมันไม่แจ่มแจ่มแมวอ่ะ สีมันจางอ่ะ แต่พอดูได้แต่ก็ ถ้าใช้เองทำกันได้แต่ถ้า ทำขายทำอะไรเงี้ยไม่รู้สิ มันไม่ค่อยประทับใจ ผม จะลองซ่อมใช้เองอ่ะ ให้พอมองเห็นก็ให้พอเล่นเกมได้เนาะ แต่อันนี้ได้จอ จากเครื่องอื่นมามันก็จะผมว่ามันก็จะชัดนะ ก็ดูแล้วมันเปลี่ยนไม่ยากครับ นะครับ แกะไม่เยอะด้วยเห็นไหม เท่านี้เนี่ย จริงใช้ปากคีบมีปากคีบใช้ปากคีบดีกว่าปากคีบดันนะ ให้มันละเมียดใช้ตัวนี้นะ โอเค ผมเอาจอนี้ออกแล้วนะ เจอที่หลายอาการนะจอแบบจอขาวจอมืดก็เกิดจากตรงนี้ด้วย แผงวงจรเนี่ยเสื่อม แผงวงจรมีพวก IC พวกอะไรเนี่ยนะ เกี่ยวกับองค์ประกอบของจอนั่นแหละ เนี่ยนะครับ เป็นองค์ประกอบของเขาอะ มันก็เลยทำให้ จอขาวก็มี เคยเจอจอขาวอ่ะแล้วเปลี่ยนก็หาย แต่มีจอขาวอาการจอขาวเกิดจากข้างใน ก็มีอีก เกิดจากที่บอร์ดอะนะ <laughs> ดังนั้นต้องลองดูก่อนไง ถ้าจอขาวคุณลองหาจอดีๆมาเปลี่ยนดูก่อน จอที่คุณมั่นใจว่ามันใช้ได้ มาลองสลับดูนะครับ อะไรประมาณนี้แหละ จริงๆแล้ว ผมจะพยายามเน้นงานซ่อมที่ไม่ยุ่งยากมาก ถ้าเจาะลึกละเอียดเนี่ย มันใช้เวลาเยอะ ผมจะค่อนข้างที่จะ ต้องไปต่ออย่างอื่นไว้ เพราะ ช่วงนี้ต้องจะมาทำเกี่ยวกับตรงนี้พอดีคือ ผมจะต้องเปลี่ยนพอดีเพราะผมจะเอา ดังนั้นยิงทีละนกสองตัวคืออะไร ผมได้ทำคลิปรีวิวจอไปเลย วิธีเปลี่ยนจอง่ายๆนะครับ N-Gage QD เนี่ยนะครับ อะไรประมาณนี้ นะ แกะจออะไร เราไปรับ ของเก่ามาเงี้ย เปิดพวกวันไปติดเงี้ยมาเถอะ แต่ขอให้จอสวยๆนะ อย่างเครื่องนี้เปิดไม่ติด เดี๋ยวก็ได้อะไรอย่างอื่นก็ใช้อะไรอย่างอื่นได้อีกหลายอย่าง เผลอๆเปิดไม่ติดก็อาจจะซ่อมได้เงี้ย ก็คือผมจะต้องทำจอให้มันสวยๆหน่อย ผมจะรีวิวเกมไง ผมจะเอาเกมแล้วก็เอาเกมมาแบ่งปันนั่นแหละครับ ไหนๆก็แกะแล้วเนาะ อนุญาตเอาแปรง ปัดๆหน่อยนะครับ ผม ชอบให้มันไม่มีฝุ่นจริงๆแล้วเนี่ย โอ เคปาดนะ โอเคแล้วล่ะ ครับงั้น ก็ พอใช้ได้นะไปถึงก็สวยมาก จอครับ มันจะมีตะปุ่มนิดๆรู้สึกมีอยู่อันผมเปลี่ยนฟิล์ม ไม่รู้อันนี้หรือเปล่า ใช่เหรอไม่รู้นะ ไม่รู้ถ้าจอจางหรือจอสีเพี้ยนก็ไม่แน่เพราะมันมีผมเปลี่ยนอันนึงผมไม่ได้ดู สีจอจะเพี้ยนๆก็เหมือนดูสีกับๆอ่ะ เหมือนดูสีเซ็นเซอร์ในช่องเจ็ดสีอ่ะ เวลาเขาเจอศพเจออะไรแล้วเซ็นเซอร์อย่างนั้นอ่ะสีเป็นอย่างนั้น ก็มี ผมลองหมดแต่ผมเก็บไว้ผมไม่ได้เอาออกไม่ได้รื้อออกใช้อยู่ มี N95 เครื่องมาเปลี่ยนฟิล์มเองอ่ะจอมันดวงตอนแรกมองไม่เห็นก็ยังดียังเห็นตัวหนังสือแต่สีมันกลับกันเฉยๆสีมันออกมาสีเซ็นเซอร์แบบนั้นอ่ะก็เข้าท่าดีเว้ย ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ worry ไงเพราะผมใช้เอง แต่คนอื่นไม่รู้ คนอื่นผมไม่รู้ อย่าดื้ออย่าซนลูก เฉยๆโอเค บางทีต้องบอกเขานะ เขาเป็นแม่เหล็ก เขาคือแม่เหล็กทำให้ มีอำนาจทำให้เหล็กกลายเป็น มีไฟฟ้าสถิต ดูดน็อตได้ตอนแรกดูดไม่ติดเห็นปะ เติมเชื้อเข้าไปหน่อย มันดูดติดเบากว่าเติมเชื้อไป พวกไขควงก็หาดีๆหน่อยนะครับวัสดุช่างเนี้ยจริงผมมีวัสดุงัดแงะมีอยู่เก็บเป็นระบบแหละนะ อันนี้ก็รู้สึกว่าผมจะเอามาแบบ cover หน่อย เครื่องมือช่างตัวนี้ใครสนใจก็สั่งได้ สั่งทางเพจได้เหมือนกัน เพจคอมซีนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็แน่นๆอยู่ เดี๋ยวผมขอให้ติดก่อนแล้วค่อย มาโฆษณาแล้วกันดูว่าจอมันติดหรือเปล่า ด้วยไขควงรุ่นนี้ เขาท่านะ สวยขึ้นเยอะนะครับ สีจอสวยสดใส นี่เครื่องมือช่างของผมก็มีขายอยู่ inbox มาได้ส่วนราคานั้นหลังไมค์นะราคาต้องหลังไมค์จริงเพราะผมจำราคาไม่ได้ดูเช็คทีหลัง มีหัวหลายแบบ ไหนๆก็ขายของด้วยขายเครื่องมือช่างเลย จอติดแล้วนี่จอใช้ได้สำเร็จแล้วจอแล้วทีนี้ผมจะเอาไปรีวิว N-Gage เครื่องนี้ก็ได้รีวิวอย่างหนึ่งคือซ่อมไฟมันไม่ติดอยู่ใช่ไหมมีมั้ย ไม่รู้นะหรือติดหมดแล้ว ติดหมดแล้วมั้ง แค่นี้มันสกปรกหน่อยแต่ถ้าอย่างนั้นต้องรื้อขนาด ข้างในไม่เป็นไรแต่ว่ามันพอกดได้ผมเอาละ ผมไปต่อแล้ว ผมจะมารีวิวเกมแล้วก็แชร์เกมต่างๆกลัวมันจะหายไปตามกาลเวลาไม่ใช่หรอกถ้าไม่มีใครเก็บเลยน่ะ เพราะฮาร์ดดิสก์ผมเคยเก็บของดีๆไว้อ่ะ แล้วมันพังแล้วโชกุนโทโทวอร์ภาษาไทยอ่ะอย่างดีเลยแต่ก่อนน่ะมีอ่ะของผมอ่ะ ผมยังชอบ หายาก นะเป็นภาษาไทยแล้วต้องเล่นกับ Windows XP มันแจ๋วจริงๆนะผมบอกให้ เป็นเกมที่ผมโคตรชอบเลยโชกุน Total War เนี่ย แล้วก็ จะบอกว่าไงอ่ะเนี่ยแหละ เนี่ยเครื่องมือผมก็มีขาย นะ เป็นอย่างนี้เป็นแบบถอดหัวได้ อันนี้ของผมเห็นเบอร์มันเป็นเบอร์ตัวทีอย่างเงี้ย มันไล่เบอร์เลย เบอร์แบบ สามเหลี่ยมก็มีหกเหลี่ยมก็มีแทบจะมีอันนี้อันเดียวก็แทบจะ ขายได้หลายเครื่องเกมอ่ะ เกมบอยแอดวานซ์เกมบอยเนี่ยมีหัวสามแฉก สามแฉกก็มี จริงๆเนี่ยสามแฉกมีหลายแบบด้วย แบบนี้ก็มีแกะตลับเงี้ย นะ อันนี้ผมเอาน้ำจิ้มหน่อยไอ้น้ำจิ้มหน่อยนะที่เขาจะเนี่ยตั้งแต่เบอร์เล็กถึงเบอร์ใหญ่ในเบอร์ตัวที เบอร์พวกโนเกียเนาะ แล้วก็มีตัว แฉกธรรมดาทั่วไปก็มี แล้วตัวด้ามก็เป็นอย่างนี้ใช้ดี ใช้ดีนะครับแล้วก็พกพาง่าย นะสนใจติดต่อทางร้านได้เลย นะครับนี่ใส่งี้ลงไป อันเดียวบอกจบครบกระบวน ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพันนะพกพาง่ายนะครับเป็นกระเป๋าอย่างนี้ ไม่ถึง300หรอก จริง200กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะผมไปเช็คราคาก่อนคุณ inbox มาได้เอาเรื่องนี้จบไปแล้วนี่ดังนั้นมันประสบความสำเร็จได้ที่เปลี่ยนจอสำเร็จได้เอา จอที่เราต้องเอาส่งอันนี้ส่งซ่อมส่งให้แผนกช่างจอเนี่ยซ่อมนะเปลี่ยนฟิล์ม ได้หนึ่งงานแล้วแล้วก็ได้งานว่าจอดีมาใช้เพราะว่าผมเอาไปรีวิวต่อ ผมจะอันนี้เปลี่ยนให้ดูเลยเปลี่ยนแกนด้วย ใส่แกนยางอ่ะ วิธีใส่แกนยางก็ทั่วไปก็อย่างนี้แหละ นะเดี๋ยวรู้ว่าช่องเมมปิดอย่างนี้ใช่ป่ะ ใส่แกนยางเขาลงไปอย่างนี้นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็ค่อยแมทสีดำมันไม่มีมันไม่ตัดไม่รู้ดินี่เพราะมันเกินๆอ่ะน้ำเงินกับแดงผมว่าถ้าเอาสีออกซอฟๆเพราะสีปุ่มผมเปลี่ยน อันนี้รุ่น custom รุ่น custom นะ N-Gage custom นะอันเนี้ย N-Gage custom ก็ผมจริงผมจะ custom เป็นกันดั้มธีมอ่ะ ผมจะเอาโลโก้พวกกันดั้มมาใส่ ก็จะลองทดลองใช้เองเอามารีวิว แต่เรื่องพวกนั้นมันเป็นน้ำจิ้มบางทีบางครั้งอ่ะ ถ้ามันไม่ทันจริงก็ไม่ใส่แค่นั้นแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าความใฝ่ฝันสูงสุดถ้าจะให้ เครื่องมัน perfect อ่ะ ที่ผมว่าพอใจอ่ะ ผมพอใจในเครื่องเนี้ยถ้าจะปั้นเครื่องให้ผมปั้นเครื่องนี้นะเอาระดับไหนอะไรเงี้ย เฮ้ยผมยังตั้งวันที่ไม่เสร็จเลยวันที่เท่าไหร่นะวันที่10เวลาเลยเพี้ยนเลย10เดือน11 2022โอเคเดี๋ยวเวลาไปตั้งใหม่ การ์ด fail นะเขาบอกเพราะมัน fail ไงเพราะเราไม่ได้เอาการ์ดล่อเฉยการ์ดไม่มีสัญญาณ เครื่องนี้ไม่รู้ยังไม่เคยลองซิมแบบ ธรรมดาว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่าแต่ผมเอาให้แค่อ่านเมมเล่นเกมตอนเนี้ยเพราะผมไม่ได้จะใช้เป็นเครื่องสำรองนะ ผมจะเป็นเครื่อง handheld อ่ะ handheld แบบว่า ใช้พกพาไปเล่น เล่น ไม่ได้อะไรเอาจริงจังแหละ แต่มันหมดแบตหมดไวกว่าอะไรผมจะเอาไว้เล่นเกมประมาณนึง ส่วนใหญ่ผมจะเล่นรีวิวสมมติเล่นรีวิวนอกสถานที่อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวอันนี้ปั๊มหนึ่งเดี๋ยว อันนี้ก็สรุปว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ การเปลี่ยนจอ นะ กับเปลี่ยนไอ้นี่ ยางข้างเก่าเป็นสีดำ นะครับ นี่นะ ก็ กลางๆเนาะ มีริ้วรอยขนแมวบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไปรีวิวกับไฟ ไม่ได้รีวิวกับแสงไฟ ถือว่า โดยรวมแล้วถือว่าผมพอใจอะ แต่ดูว่าทนมือเราไหม เราใช้อะไร เราใช้รีวิวเกมหลายๆเกมมันจะทนมือเราไหมแค่นั้นเนี่ยสีเลยกลับมาชัดสวยกว่าเดิมเห็นไหมพอเปลี่ยนจอแล้วเนี่ย มันจะถ่ายทำปกเอาปกอย่างนี้พอ นะ โอเคงั้น ขอบคุณทุกท่านนะครับกับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปเปลี่ยน จอ QD นะ N-Gage QD นะ แบบ เปลี่ยนจอ เอา จอดีเครื่องมาอีกเครื่องนึงพังอาการอื่นแล้วแต่โอเค ครับผมงั้นผมขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็พบกับ การรีวิวพวกเกมต่างๆนะ N-Gage นี่เปลี่ยนจอแล้วนะ สวัสดีครับ